นอกเหนือจากที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชค่ะที่ระดับน้ำบางจุดเริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะคะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ยังคงน่าเป็นห่วงก็คือบริเวณอำเภอท่าศาลาพื้นที่ลุ่มนะคะที่รับน้ำในหลายๆจุดในพื้นที่ทางตอนเหนือนะคะตอนนี้ก็ยังคงได้รับผลกระทบแล้วก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเดือดร้อนด้วยค่ะโดยเฉพาะที่โรงเรียนบ้านฉางตำบลดอนตะโกนะคะได้รับความเสียหายรุนแรงที่สุดในรอบ 30 ปี ติดตามจากคุณสนธยาแก้วขำค่ะรายงานสดมาจากโรงเรียนบ้านฉางอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณสนธยาเชิญค่ะ
ครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถครับความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบ 30 ปีของโรงเรียนบ้านฉางตำบลดอนตะโกอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงทำให้อุปกรณ์การเรียนหนังสือและเครื่องใช้สำนักงานได้รับความเสียหายทั้งหมดสร้างความกังวลใจแก่ผู้บริหารจึงเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนยื่นมือเข้าช่วยเหลือเพื่อให้สามารถเปิดการเรียนการสอนได้อีกครั้งโดยเร็วที่สุดครับ นักเรียนและครูช่วยกันสำรวจความเสียหายห้องเรียนชั้นอนุบาล 1-3 โรงเรียนบ้านฉางอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา โดยพบว่าระดับน้ำที่ท่วมสูงเกือบ 2 เมตรทำให้ของเล่นหนังสืออุปกรณ์การเรียนการสอนรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์สำนักงานได้รับความเสียหายทั้งหมดแม้ว่าครูนักเรียนและผู้ปกครองจะพยายามเคลื่อนย้ายไว้ในที่สูงแล้วก็ตามครับ
ตั้งแต่วันที่1นะคะก็มาเริ่มมาย้ายของขึ้นไปข้างบนหมดเลยค่ะ แต่ว่ากระแสน้ำอะค่ะมันแรงอะค่ะแล้วก็มารวดเร็วมันก็เลยทำให้หล่นลงมาบ้างค่ะ ก็เสียหาย
คือเราพยายาม
ใช่ค่ะพยายามเอาของขึ้นไว้ข้างบนให้สูงที่สุดแล้วค่ะแล้วก็เนี่ยมันก็ โดนกระแสน้ำก็เลยพังหมด
ซึ่งล่าสุดทั้งเด็กนักเรียนชาวบ้านและครูอยู่ระหว่างร่วมกันทำความสะอาดห้องเรียนทุกห้องตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 4 อาคารที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดเพื่อฟื้นฟูความพร้อมมาทำเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งแต่ปัญหาใหญ่ของโรงเรียนบ้านฉางในขณะนี้ซึ่งทางรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฉางกังวลเป็นอย่างมากคือหนังสือสื่อการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์รวมถึงเครื่องใช้สำนักงานได้รับความเสียหายทั้งหมดจากภาวะน้ำท่วมสูงซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบ 30 ปี จึงร้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานต้นสังกัดรวมถึงองค์กรภาครัฐและเอกชนร่วมช่วยเหลือฟื้นฟูโรงเรียนโดยด่วนครับ
เยอะที่สุดในช่วง30 ปี 30 ปีที่พี่มาอยู่ที่นี่นะพี่มาอยู่ที่นี่ปี 44 ปีนี้เยอะที่สุดที่พี่เคยมาอยู่ที่นี่
เป็นแบบนี้โรงเรียนจะเปิดได้เมื่อไหร่ยังไง
เป็นแบบนี้โรงเรียนน่าจะเปิด วันจันทร์นี้คงเปิดไม่ได้ก่อนเพราะว่าต้องมาทำเก็บกวาดเช็ดล้างเนี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนถึงจะมาเปิดทำการเรียนการสอนได้
โรงเรียนบ้านฉางเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีเด็กนักเรียนเกือบ100คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม10คนซึ่งโรงเรียนบ้านฉางและชุมชนโดยรอบตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มรับน้ำมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ เมื่อเกิดสถานการณ์น้ำท่วมจึงได้รับผลกระทบค่อนข้างมากต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมสูงระดับตั้งแต่1-3 เมตร และการลดระดับของน้ำก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าความเสียหายและผลกระทบจึงกินระยะเป็นเวลาค่อนข้างนานโดยชาวบ้านหลายครอบครัวยังต้องอพยพมาอยู่อาศัยที่ศูนย์พักพิงบ้านฉางเป็นการชั่วคราว อย่างที่เห็นในขณะนี้ก็คือสภาพความเสียหายของอุปกรณ์การเรียนการสอนเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์สำนักงานซึ่งทั้งครูนักเรียนและชาวบ้านอยู่ระหว่างการทำความสะอาดฟื้นฟูซึ่งนี่ถือว่าเป็นสถานการณ์อุทกภัยที่รุนแรงครั้งหนึ่งในรอบ 30 ปีของโรงเรียนบ้านฉางในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ